ผมกลับมาแล้วที่หายไปนานเพราะว่าผมผมแต่ไปทำช่องปกป้องให้ดีโอเคเขาเรื่องแองคิโลซอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในวงแองคิโลซอร์อาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสในทวีปอเมริกาเหนือ โครงกระดูกของแองคิโลซอรัสที่ค้นพบยังไม่สมบูรณ์ แองคิโลซอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่มีลักษณะแบบสกุลแองคิโลซอร์ที่มีน้ำหนักตัวหนักมีเกราะชุดแข็งหุ้มทั้งตัวมันอึดมาก และมีลูกตุ้มขนาดใหญ่คล้ายรังผึ้งที่บริเวณหาง แองคิโลซอรัสถูกคาดเดาขนาดโดยนักวิทยาศาสตร์ว่ามันยาว หกจุดห้า เมตร หรือ ยี่สิบสี่ ฟุต ถึง เก้า เมตร หรือ สามสิบ ฟุต ความสูงถึงตัวที่กว้างมาก และขาหลังกว่าขายาวกว่าขาหน้า มีกระดูกยื่นออกมาจากร่างกายเป็นเกราะป้องกันตัวชั้นดี กินพืชเป็นอาหาร มีฟันขนาดเล็กไว้สำหรับบดเคี้ยวพืช ปากมีลักษณะคล้ายนกแก้ว ช่วงนี้ผมก็บอกพักคลิปบ้างนะ เพราะว่าช่องนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ ตอนนี้อยากกลับมาทำปกปกป้องให้ดีนะ